หลังจากเสร็จภารกิจส่งน้องแสงดาว กลับวังแล้วนะครับ เราก็จะมาทำหน้าที่ต่อของเรา วันนี้คุณชายจะอยู่ที่ป่าของเรานะครับ ซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัวของเรานะครับ ก็จะเป็นป่าหญ้าที่ส่งออกไปยัง 50 ประเทศทั่วโลกนะครับ ก็จะให้ดูตัวอย่างนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นป่าหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ ก็เป็นหญ้าที่ส่งออกไปยัง 50 ประเทศทั่วโลกนะครับ เราปลูกไว้เยอะมากเลยให้คุณผู้ชมได้ดูตรงนั้นนะครับ เป็นไร่ของเราประมาณ 3,000 เอเคอร์นะครับ วันนี้ก็จะทำการเก็บเกี่ยวหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ เพื่อไปส่งอย่างลูกค้า 50 ประเทศทั่วโลกนะครับ น้องแสงดาวกลับสกลนครไปแล้วนะครับ น้องแสงดาวไปทำคลิปเรียวนะครับ เราก็เลยต้อง ดูแล ไร่หญ้าคอมมิวนิสต์คนเดียวนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ดู นะครับ อันนี้คือเยอะมากพร้อมกับผู้ช่วยของเราตรงนี้นะครับ นี่นะ Rich Dog นะครับ หรือว่าหมาเศรษฐีนั่นเอง Rich Dog Rich Dog Rich Dog Come here Come here Rich Dog เศรษฐี เศรษฐีมานี่ ก็สนใจแต่หนูนะครับ การเลี้ยงหนูป่าก็เป็นธุรกิจเสริมอย่างหนึ่งของเรา ตรงนู้นนะครับ Rich Dog หรือว่าหมาเศรษฐีของเรากำลัง <laughs> หา หนูป่าอยู่นะครับ นี่นะครับ หันให้คุณผู้ชมได้เห็นเจ้า Rich Dog หรือว่าหมาเศรษฐีของเราไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ เป็นผู้ดูแลผืนป่าแห่งนี้ พร้อมกับ ดูแลธุรกิจในเบื้องต้นรักษาความปลอดภัยหญ้าคอมมิวนิสต์ของเรานะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะไปเก็บเกี่ยวหญ้าคอมมิวนิสต์ด้วยอุปกรณ์เจ้านี้นะครับ เป็นเครื่อง <laughs> เก็บเกี่ยวหญ้าของเรานะครับ เราก็จะได้หญ้าคอมมิวนิสต์เพื่อที่จะส่งออกนั่นเอง ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า วันนี้เราต้องเก็บหญ้าคอมมิวนิสต์ให้ได้ประมาณ 10 ตันนะครับ วันนี้ก็เก็บคนเดียวอาจจะไม่ทันนะครับ น้องแสงดาวก็ไม่มาช่วยเราเลยนะครับ มีแต่เจ้า Rich Dog หรือว่าหมาเศรษฐี อยู่กับเราเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะขอตัว ไปทำภารกิจในการเก็บหญ้าคอมมิวนิสต์เพื่อส่งออกให้ทันเครื่องบินที่กำลังจะมารับอีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าสำหรับ 10 ตันหญ้าคอมมิวนิสต์เพื่อส่งออกนะครับบ๊ายบาย ไปแล้วครับ เดี๋ยวจะทำหน้าที่ในการ เก็บผลผลิตของเราส่งออกต่างประเทศนะครับบ๊ายบาย ดูคลิปนี้แล้ว ต้องพาฉันไปรับยา <laughs> ประสาทแน่นอน สวัสดีครับ